ก็จริงๆออนกับวีเนี่ยทั้งคู่ทำงานสายเดียวกันทำโฆษณานะคะแล้วก็ทำมา 11 ปีละ ก็งานที่ทำก็เป็นการวางแผนสื่อโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีจุด เริ่มมีจุดเปลี่ยนเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วที่มีลูกค่ะพอมีลูกมันก็อารมณ์คนเป็นแม่ก็อยากจะมาทำธุรกิจตัวเองเพื่อจะได้มีเวลาให้ลูกนะคะตอนนั้นก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำอะไรก็น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราชอบเราชอบกินไอติมก็เลยไปลองหัดทำไอติมดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นก็อยู่ในช่วงหัดก็อยากมีร้านแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรอจังหวะให้มันเหมาะสมก็เลยทำควบคู่งานประจำไปเรื่อยๆตอนนั้นก็เริ่มจากทำไอติมส่งร้านอาหารเหมือนทำเล่นๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆ จนถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็คือเหมือนงานที่ทำมันเริ่มเอาเวลาส่วนตัวจากเราไปมากขึ้นความเครียดที่มันมีมากขึ้นแล้วลูกเข้าโรงเรียนลูกก็เริ่มร้องละว่าอยากให้พ่อแม่ไปรับที่โรงเรียนเหมือนเพื่อนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วแบบชีวิตครอบครัวที่เราต้องการจริงคืออะไรกันแน่เพราะว่าถ้าเรายังทำงานประจำอยู่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่มันก็ค่อนข้างเสี่ยงเนาะการที่จะแบบลาออกแล้วมาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างานประจำทุกอย่างมันมั่นคงอยู่แล้วแต่ก็อ่ะลองดูคิดซะว่า ออกมาวิ่งเล่นสักปีหนึ่งถ้ามันทำแล้วมันไม่โอเคอย่างที่คิดอะไรเงี้ยก็ยังกลับไปทำงานทำ ก็เลยเป็นจุดตัดสินใจว่าอ่ะ หาร้านหา location เพื่อทำร้านไอติม ตอนหาที่เนี่ยจริงๆหาอยู่ประมาณ3อาทิตย์เรามีในใจเราอยากได้แถวทองหล่ออารีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็อยากเข้าห้างคือมันอยากไปหมดอะแต่ก็ต้องมาตั้งต้นดีๆว่า ตรงไหนมันเริ่มต้นแล้วมันน่าจะเหมาะสมกับตัวเองที่สุดก็คือคงเป็นสเกลที่มันไม่ใหญ่มาก แล้วก็ ตรงที่มาเจอร้านตรงนี้ปัจจุบันที่สุขุมวิท33เนี่ยถือเป็นแบบ เป็นความบังเอิญมากเพราะจริงๆไม่เคยวิ่งเส้นนี้แต่ว่า เกิดจากมาซื้อคุกกี้แล้วขากลับผ่านพอดีแล้วเราก็เห็นที่กำลังขึ้นแล้วก็เฮ้ย น่าสนใจก็จอดรถลงมาคุยกับเขาเลยแล้วก็เอา business plan มาเสนอให้เขาดูจนเจ้าของที่โอเค เราก็เริ่มทำร้านเลยคือทุกอย่างเร็วมากค่ะ3เดือนเปิดร้านเลยอะหลังจากวันที่เราเจอ อย่างชื่อแบรนด์จะพูดบ้างไหมอะ
ใจเย็น <laughs>
<laughs> คอยเสริมกันนะ
อ่า
อย่างชื่อแบรนด์จริงๆตั้งแต่ตอนที่ทำที่ยังไม่ลาออกอะที่ทำส่งร้านอาหารเราใช้ชื่อว่าไอติมไทยใจเย็นอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นพอมาตั้งเป็นชื่อร้านอะเราก็คิดว่าเราอยากใช้ชื่อเดิมแต่มันต้องด้วยความเป็นภาษาไทยอะก็จะมีคนค้านบ้างว่าเฮ้ยมันจะดูพรีเมียมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ยังชอบชื่อภาษาไทยชื่อนี้ก็เลยคิดว่าเราควรจะต้องออกแบบโลโก้ให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สไตล์การตกแต่งร้านก็สำคัญอยากให้คนที่เข้ามารู้สึกว่ามันนั่งสบายแล้วก็เราไม่อยากได้รูปแบบร้านไอติมเหมือนก่อนอะที่มันจะแบบหวานไปเลยแบบสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้มันมีความ
ค่ะ
เก๋ความเท่ด้วยแต่ก็เท่ไปมากไม่ได้มันจะดิบไปไม่ได้ก็เลยตอนออกแบบเราก็เลยบอกว่าเราอยากได้แบบ เป็นหวานเจอเท่แล้วก็เรามี reference พวก cafe ที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบแล้วเก็บไว้อะ
สไตล์ไม่อยากให้มันดูหวานมากไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายก็ไม่เข้า
ใช่
มันต้องผสมกัน
ค่ะ
ค่ะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เราเชื่อว่าถ้าเกิดlocation มี location ที่ดีมี product ที่ดีอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ย branding มันก็ จะตามมา
จะช่วยมาอีกทีใช่
ไอติมเราตอนนี้มี38รสก็ความแตกต่าง คือเราก็ไม่เคยไปเปรียบเทียบคนอื่นเนาะเพราะว่าตัวเองก็ยังกินไอติมยี่ห้ออื่นอยู่แต่เราพยายามทำไอติมของเราเนี่ยให้มันเป็นมีรสชาติเฉพาะตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะทำไอติมรสอะไรเราก็จะทดลองพัฒนาตามที่เราหรือคน
เออ
อืม
รอบตัวเราอะชอบ
เอาจากที่เราชอบเป็นหลักก่อน
เราจะไม่ได้แบบไปชิมของที่อื่นแล้วมาทำให้เหมือนเขาอะเพราะฉะนั้นเราจะทำตามที่เราชอบแล้วก็เราจะเน้นความเข้มข้นไม่หวานมากแล้วก็เนื้อไอติมจะต้องเนียนเพราะฉะนั้นเครื่องทำไอติมที่เราใช้ก็เป็นเครื่องจากอิตาลีเป็นเครื่องที่ทำ jelato ได้
ตั้งแต่เริ่มทำมาก็จะเห็นว่ามันเยอะมาก
เนาะ ค่ะ
ไอติม homemade เกิดขึ้นเยอะมากก็ เราก็พยายามทำของเราให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วัดผลจากลูกค้าเราอะว่า
ค่ะ
repeat กลับมาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนมาลองก็เยอะ คนมา repeat ก็มีดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามแบบเพิ่มเมนูหรือเพิ่มรสชาติไอติมให้มัน
ตอนนี้เราก็พยายามหา
ตลอด
unique ของเราให้มันเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นเมนูใหม่
อืม อืม
หรือว่าตัวรสชาติที่มีเป็นช่วงเป็น period มาว่ามีรสใหม่มา
อืม
จริงๆมันมีรสที่ลูกค้าเราชอบแล้วก็ถามหา bubble gum อย่างเงี้ย
ค่ะ
หลายๆร้านก็ไม่มีเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็มีลูกค้าก็จะชอบมาทาน
อืม
หรืออย่าง mint choc เงี้ยซึ่งเป็นรสที่บางที basic แต่ว่าปัจจุบันไม่ค่อยมีใครขาย
อืมหรือเอาอย่างยาคูปีโป้อย่างเงี้ย
ลูกค้าก็ชอบอืม
เออ
จริงๆมันเป็นรสที่แบบเราว่ามันมีทุกร้านนะแต่ว่ามันเป็นรสขายดีสุดของนี่แล้วลูกค้าบางคนถึงขนาดแบบ
อืม
มาไกลเพื่อจะมากินรสนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยถามว่าทำไมไม่เคยกินที่อื่นหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าที่นี่เขารู้ว่ามันคือยาคูจริงๆมันคือปีโป้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้มีของทานเล่นก็เป็นวาฟเฟิล
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เราก็ทำเอง
ก็เป็นสูตรที่ร้าน
ก็พยายามทำจากแบบที่เราชอบเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความแตกต่างจากที่อื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าวาฟเฟิลส่วนใหญ่มันจะออกแนวมันๆแล้วก็ทานคู่กับพวก maple syrup
อืม
แต่ของเราจริงๆอ่ะมันทานเดี่ยวๆก็เข้มข้น
ก็อร่อยใช่
เราจะมี3รสวานิลามัทฉะ green tea แล้วก็โกโก้ อันนี้
อันนี้ก็มาจากเรื่องส่วนตัวเขา
ยังไงอ่ะ
ใช่เป็นคนกินน้ำช้าแล้วเวลามันละลายมันจืด
ค่ะ
เรารู้สึกว่าถ้าเกิดทำเครื่องดื่มมาที่แบบละลายมันก็ยังทานได้จนหมดแก้วมันก็คงดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเกิดเป็นเครื่องดื่มนี้
สวัสดีครับ
ก็เครื่องดื่มตอนนี้เราจะมีเป็นสี่รสลิ้นจี่โซดา blue lemon โซดาแล้วก็
ทางนี้นะครับ ด้านในได้เลยครับ
บ๊วยโซดาองุ่นโซดา แต่ว่าตัวที่ขายดีก็จะเป็นลิ้นจี่ ไม่พอค่ะคือตอนที่ทำร้านใหม่ๆอ่ะตรงลานจอดรถยังไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างแล้วก็มีร้านที่เปิดคือแค่ร้านเสริมสวยกับเรา
ป๊อปคอร์นคาราเมล ฮอกไกโด milk
ค่ะ
ซึ่งร้านเสริมสวย traffic เขาจะแน่นช่วงเช้าเรายังไม่ได้เปิดร้านอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นที่จอดรถเนี่ยเป็นของเราเลย
เป็นสกู๊ปนะครับ ได้ เป็นช่วยใช้นี้ หรืออยากทานสองลูกก็ได้
คือลูกค้าก็คือจะมาเยอะช่วงที่ไม่มีปัญหาเรื่องที่จอดรถจะมีปัญหาเรื่องร้านเล็กแล้วก็ไม่มีที่นั่งรอเพราะว่าลูกค้าต้องรอด้านนอกมันร้อน
ได้ใช่ไหมได้ทานสองลูกก็มี อยากรู้หรือว่าอยากอะไรนะครับ
แต่ปัจจุบันกลายว่า มีปัญหาเรื่องที่จอดรถแล้วเราจะเจอบ่อยมากที่ลูกค้าแบบเหมือนเลี้ยวจะเข้ามาจอดแล้วก็ถามน้องรปภว่ามาร้านใจเย็นมีที่จอดไหมบอกเต็มก็หักรถออกเลย
ตัวป๊อปคอร์นโอเค ทานคู่วอฟเฟิลก็ได้
เยอะกว่าที่คิดเยอะกว่าที่คิดเพราะว่า
ด้วยทำเลค่ะ
ด้วยทำเลและด้วยการตกแต่งว่าเราแต่งใหม่ทั้งร้านเลยอะค่ะคือทุบทิ้งทำใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมาสามรสมีโกโก้วานิลาแล้วก็ชาเขียว
แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้อย่างโต๊ะอะไรพวกเนี้ยเราก็ใช้ไม้โอ๊กจริงเพราะฉะนั้น
ไอติมเลือกได้เลยครับ ใช่
การลงทุนค่อนข้างเยอะจริงๆอะลงทุนร้านไอติมแค่ตู้ไอติมนี่ก็
ชิมได้นะครับไอศครีม
หลายแสนแล้วอะค่ะครึ่งล้านละ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเยอะแต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าที่เข้ามาเขารู้สึกว่าเราจริงจังอะ ทำไอติมอย่างจริงจังขายอย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เยอะแล้วก็ในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยรายจ่ายมันก็ยังมีอยู่เพราะว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนพอทำแล้วได้รู้เลยว่ามันต้องมีแบบ
ถ้าในรูปจะเป็นคุกกี้
ของแตกของเสียค่าซ่อมแซมอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างทาง
เมนู ขอมอคค่า มอคค่าคุกกี้โอเคได้
เราก็พยายาม ไม่คิดเรื่องกำไรมากตอนเนี้ยคิดแค่ว่าทำไงให้แบบ ลูกค้าเข้ามาร้านแล้วก็ happy ที่สุด
เมนู
โอ้โหเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงช่วงเดือนแรกที่ลาออกนี่แบบ อารมณ์หม่นหมองมันเหมือนกับชีวิตได้เคยได้เจอคนเยอะๆไงแล้วก็
มีบัตรสะสมไหมครับหรือว่าบัตรรายเดือนครับ
มันมีความภาคภูมิใจในระดับหนึ่งอะกับงานที่เราทำแต่พอลาออกมาช่วงเดือนแรกมันเหมือนเรา
มีบัตรจอดรถด้วยไหมครับ
ยังเคว้งนิดนึงอะไลฟ์สไตล์อะไรมันก็เปลี่ยนหมดแต่โชคดีว่า กระแสโซเชียลช่วยได้เยอะพอเปิดร้านมาได้เดือนที่2คนเริ่มมา ทำให้เราก็ได้เจอลูกค้าเราก็ไม่ได้แบบรู้สึกเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนไปเลยมันมีอิสรภาพมากขึ้นทั้งการใช้ชีวิตการตัดสินใจ มีเวลามากขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีความกดดันที่แตกต่างกันจากตอนทำงานประจำนะอันนี้จะเป็นกดดันเรื่องที่ว่า ถ้าลูกค้า ไม่พอใจ กับการมาใช้บริการที่ร้านอะไรเงี้ยมันจะเป็นความกดดันส่วนตัวแล้วว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีความแบบ เป็นเจ้าของมากมากกว่าที่ทำงานประจำ คือเวลาเล่าให้กันฟังคนจะบอกว่าเฮ้ยเพ้อหรือเปล่าเราบอกว่า คือเราก็จะมีเป้าอะว่าเราถ้าเราทำร้านไอติมเราคงไม่ได้อยากมีหยุดอยู่แค่ร้านเล็กๆไงอ๋อเราก็จะมีเป้าว่าเราอยากทำให้มันไปถึงไหนจะวางระบบยังไงให้ร้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีพอคนฟังก็จะแบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอเราก็บอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าเป็นไปได้ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่ตั้งเป้าไว้แล้วไม่มีโกอะเราก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเดินไปให้ชัดเจน
ขอโทษเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
แล้วก็ การเกิดปัญหาแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องคิดทันทีเลยว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ไขยังไงมีการลองผิดลองถูกเยอะมากคือระหว่างทางเนี่ยออนพยายามมีการคิดโปรโมชั่นออกมาตลอดแต่เป็นโปรโมชั่นที่ออนจะไม่ทำให้ร้านมันดูมีผลกับ image ร้านนะคะก็ เป็นการเรื่องส่งเสริมการขายที่ไม่ได้ลดอะแต่เพิ่มยอดขายต่อบิลอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะลองไปเรื่อยๆ อย่างแรกเลยเพราะว่าตั้งแต่ออกมาเปิดร้านเนี่ยมี น้องๆรุ่นน้องหรือว่าแม้กระทั่งลูกค้าเองมาคุยด้วยเยอะอารมณ์แบบอุ้ยฝันอยากมีร้านแบบนี้ เออ ทำยังไงคะต้องเริ่มต้นยังไงออนจะบอกก่อนเลยว่า คุณจะต้องมีแผนการก่อนเพราะอย่างออนเองอะกว่าจะได้ร้านเนี่ยออนพูดเลยว่ามันก็เหมือนออนใช้เวลาตอนทำไอติมมา3 ปีนะไม่ได้อยู่ดีก็แบบมาทำเลยเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราจะต้องมีก็คือ Product เราต้องแข็งก่อน หลังจากนั้นเราค่อยพัฒนาด้านอื่นๆ เพื่อเป็นการนำเสนอ Product เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าอยากมาลองชิมไอติมรสชาติไทยๆรสชาติเข้มข้นและเนื้อเนียนมีคุณภาพแต่ราคาสมเหตุสมผลนะคะก็อยากให้ลองมาที่ร้าน Jaiyen Cafe ร้านเราอยู่สุขุมวิทซอย33ก็ถ้าขับรถมาเนี่ยวิ่งเข้าซอย33วิ่งมาจนสุดซอยเลยพอเจอทางบังคับเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายแล้วชิดขวาเข้าที่จอดรถที่โครงการแอด27/1แต่ถ้าเกิดนั่ง BTS มาก็ให้ลงสถานีพร้อมพงษ์ นะคะใช่แล้วก็เดินมาทางหน้าปากซอย33แล้วนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาบอกเขาเลยมา Jaiyen Cafe เขาจะพาเข้ามาคนละ10 บาท
สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพโดยนิตยสารตั้งตัว วางแผงทุกต้นเดือน